ชีวิตแม่ค้าออนไลน์ ไม่ได้ยาก แต่ก็ไม่ได้ง่าย ลูกค้าสั่งของแล้วไม่เอา เก็บปลายทางลูกค้าไม่รับของยกเลิกกลับ ในยุคโควิดสถานการณ์อย่างนี้ยิ่งเป็นแม่ค้าผัก เกี่ยวกับของสดแต่ขายออนไลน์บอกเลยว่ายากมาก เพราะระบบขนส่งที่ติดขัดไปหมด แต่ในความยุ่งยากในปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้น เชื่อไหมว่ามิตรภาพสร้างได้ด้วยเงินแปดบาท สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆของแม่ค้าขายผัก กับคุณป้าคนนี้เป็นการรู้จักการครั้งแรก แต่ว่าเราก็อยู่ในกลุ่มผักกลุ่มเดียวกันนะคะ แต่ก็มิตรภาพเกิดขึ้นมาจากเงินแปดบาท ก็คือว่าลูกค้าโอนค่าสินค้ามาให้แหม่มอะเกินมาแปดบาท แหม่มก็เลยบอกว่า อุ๊ย คุณป้าคะ คุณป้าโอนเงินเกินมานะคะแปดบาท ส่งเลขบัญชีบัญชีให้แหม่มหน่อย เดี๋ยวแหม่มจะโอนกลับคืน คุณป้าเขาก็ส่งกลับมานะ แล้วก็รีบโอนคืนทันทีเลยแปดบาท แหม่มอะส่งผักต้นกล้าให้ลูกค้า แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้ต้นกล้ามันก็ตายหมดเลย ไม่เหลือสักต้น ส่งไปเอ่อสามสามสิบกว่าต้นเนาะใช่ไหมใช่ไหมคิมสามสิบกว่าต้น ผลปรากฏว่าตาย ไม่เหลือแบบว่าตายจริงๆ แล้วทีเนี้ยลูกค้าเขาก็โทรมาเขาก็โชว์ให้แหม่มดูว่าน้องเอ่อลูก ป้าได้รับผักแล้วนะของถึงแล้ว เดี๋ยวป้าจะให้ดูสภาพน้องนะคะว่าเป็นยังไง คือสภาพแบบว่า โอ้เห็นแล้วเศร้าแล้ววันนั้นเป็นเรื่องที่แบบว่าวันนั้นเป็นอะไรที่แบบว่า ตัวเองมีเรื่องเครียดเยอะมาก ทุกสิ่งทุกอย่างมันรุมหัวแล้วคือแม่ค้าขายผักอะเราในสถานการณ์โควิดเงี้ยซึ่งเราขายออนไลน์แล้วการส่งผักส่งของสดส่งผลไม้มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นปัญหาหนักมากหาหนักมากหาหนักมากแต่เขาเขาเขาโอเคนะเขาแบบคือเขาก็เห็นเราหน้าเศร้าเนาะแล้ววันนั้นเราก็อดไม่ได้แล้วก็ร้องไห้แบบว่าเฮ้ยทนทนไม่ได้แล้วกับสภาวะกดดันอย่างนั้นแล้วก็ร้องไห้จนคุณป้าก็สงสารคุณป้าก็ไม่เอาลูกไม่ร้องไม่ร้องคือไม่ต้องเคลมป้าก็ได้แล้วแถมคุณป้าก็ยังส่งมังคุด ลูกใหญ่แบบกินไปหมดแล้วแหละ เหลือแต่ลูกเล็ก แล้วแบบเนื้อสวยมาก อันนี้ส่งตรงมาจากพัทลุงเลยนะคะ จะแกะให้ดู คุณป้าแบบว่าคัดทุกลูก ดูสิคะ คัดทุกลูก ของมาถึงที่ยังไม่แหละแล้วกินไปหมดแล้ว อืม ไม่กินมากเลย กินนะ
อร่อยและหวานมาก
อันนี้ก็เป็น เป็นอีกมิตรภาพหนึ่งดีๆอะค่ะ ในสถานการณ์ที่แบบว่า เรียกว่าอะไรยุคเชื้อโรคเนาะ ซึ่งการทำมาหากินค่อนข้างจะยากลำบาก การหาเงิน เอ่อ ที่มาใช้ในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก เป็นเรื่องที่ลำบากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก การจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ แต่ว่าก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ให้แหม่มเห็นว่าความซื่อสัตย์ของแม่ค้า มันจะทำให้เราได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมาเสมอ อันนี้ก็เอ่อเป็นสิ่งดีๆนะคะที่แชร์ให้เพื่อนๆที่เป็นแม่ค้าออนไลน์หรือว่าจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในในเรื่องของเอ่อความซื่อสัตย์ที่เรามีต่อลูกค้า มันจะสร้างมิตรภาพดีๆ แล้วก็เอ่อไม่ว่าสถานการณ์รอบตัวเราจะเป็นยังไง แต่ว่ามันก็จะมีสิ่งดีๆตอบแทนกลับมาให้เราเสมอค่ะ พวกเรานะคะ มนัสนันท์ ฟาร์มนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าอารมณ์ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ ที่ส่งมังคุดอร่อยๆมาให้ทานขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ